อ่าแต่กูบอก11 โมงเจอกัน
หลับแล้วมั้ง
เป็นโควิดอีกรอบแล้ว
ไม่รู้เป็นกี่รอบแล้ว
จริงเหรอเป็นโควิดหลายรอบเหรอ
ไม่ไอ้รอบก่อนๆนะไม่รู้เป็นหรือเปล่าเพราะไม่ได้ตรวจไงแต่ก็ <laughs> แต่รอบนี้เหมือนจะตรวจก็เลย
เหรอ
รู้ว่าเป็นแต่รอบก่อนๆก็แบบเป็นอาการอย่างเงี้ยแหละแบบ
เป็นต้องกินยาหายเลยเหรอโควิด น่ากลัวนะเนี่ย หมายถึงกูน่ากลัวนะ <laughs> คือโควิดแล้วกินยาหายนี่คือแบบระดับเทพ
ไม่รอบนี้มันเบาแล้วไงถ้าเป็นเชื้อตัวเดิม
เออ
คนก็หายกันเร็ว แต่มันก็แล้วแต่คนด้วยบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้มีโรคอะไรที่มันเสี่ยงก็ไม่ได้ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
ประมาณนั้น
ส่วนใหญ่ที่เห็นคนหนักเขามักจะเป็นพวกแบบอ้วนอะโรคอ้วน
คนอ้วนคนแก่สองอย่าง
แบบเป็นแป๊บเดียวก็จบ
ถ้าพี่เป็นเนี่ยตายเลยแน่นอน
กับพวกไอ้พวกมันจะมีพวกไอ้เจ็ดโรคอะไอ้เอ้ยใช่เจ็ดเออไอ้พวกมีอะไรบ้างนะพวกเบาหวานความดันโรคหัวใจพวกเนี้ย
เอ๊ะแม่งูเปล่าวะ
ขอเครื่องนี้ได้ไหมล่ะ แม่งูแม่งูแม่งูอยู่โรงงาน
ผมอยู่บ้านเล็ก
แม่มันอยู่ไหนเอ้ย ตัวลูกมันอยู่ไหนวะ
นักมายากล
อยู่กับมิกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่อยู่กับผมอยู่กับผม
อย่างนี้เอาตัวให้ตัวเงาตีดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวสีแดงอะให้ตัวสีแดงตีไปเลย เอ้ยมันเธอมาแล้ว ใครอยู่เครื่องประตูโรงงานมันเนี่ย
อ๋อ ไม่มีครับผมไม่อยู่ ใช่ลูกใช่ครับ
หมากัดอีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันบังคับหมาอยู่แล้วมันออกจาก เออเซ็งเลย ยังไม่ทันจะกดคาถาอัน
ไอ้นั่นวิ่งไปเอาเหรอไปช่วยเหรอ
เออ กดนาฬิกามาแล้ว
ช่วยแล้ว
หมาอีกแล้วแม่งหมากี่ตัวแล้วเนี่ย มันเอาต้นเรือให้ล้มเลย
ห้องวีอยู่บ้านเล็ก
ผมปั่นจู๊ใหม่
ผมเล่นโรงงานดีกว่า
ฮิวไหมมิก
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้ โอ้โหแม่งรู้ได้ยังไงวะ ยาคำสาปอ๋อไอ้คำสาปอันนี้
อืม
เครื่องโรงงานอ่ะน่าจะ น่าจะ เครื่องโรงงาน
ปั่นหน้าประตูโรงงานนะ ใครไปช่วยเอป่ะ
ใช่ใช่
โอเค งั้นผมปั่นนะ ไม่ถนัดเลยว่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้าแล้วมาปั่นอะไรเครื่องผม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 รับให้อีกอุ้ย
เครื่องเก่ามันอยู่ไหนวะ เครื่องเก่าต้นเรือเนี่ย
โรงงานเครื่องโรงงาน
เครื่องโรงงานใช่ไหม
กูกำลังเอาอยู่เนี่ย เปิดสิ ทันปะวะ วะ ไม่ทัน โอ้ย ล้มแล้วก่อนเดี๋ยวไปเอาใหม่
รอจุดแล้วใช่ป่ะ
มาปิดเป็นบิงก็เหรอ
โอ้โดนแล้ว รถต้นเรือ
เออมันเอาต้นเรือ
อีกเครื่องนึง
เครื่องหนึ่งอยู่ไหนอะ
ไม่มีหรอกน่าจะเครื่องไอ้ตรงกลางสามไม้มั้ง
น่าจะ โอ้มีไปแล้ว
โอ้ ย นึกว่ามันจะบิงไงแม่งไม่ได้บิง น่าจะเครื่องสามไม้แหละ
อืม เกิดแม่งจะถอดรหัสได้ไงวะ เครื่องกูคาไว้เครื่องหนึ่งก็99อ่ะ
ช่วยต้นเรืออะไรก็ได้มั้ง เออช่วยละเออ เสียดายไปไอ้นี่ใช้คาถาตีตอน ที่รับ
เตรียมเครื่องก็เหรอตรงกลางเตรียมเครื่องก็เหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่กู
มันไม่รู้อะมันน่าจะเครื่องใกล้ๆแล้วแหละตรงกลางอ่ะ
โอ้บ้านเล็ก เอ้า ใครมาจุดไว้กูสารอไว้
ลงงาน
ไอ้ห่ำเอ้
ไอ้นั่นไปจุดไอ้นั่นไปจุด
ย Hunter อยู่กับฉันนะจ๊ะ
โหย
ไม่เอาละ
มันอยู่แถวนี้ระวังอะ ไปที่นั่นละไปที่ต้นเรือละ ต้องปั่นสองเครื่องอ่ะเครื่องเดียวไม่น่าได้อะ
อืม
สามไม้อีกเครื่อง จะสามไม้เครื่องใหม่เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงเลยอ่ะ
เออเหมือนเครื่องใหม่เลยอ่ะ
พี่ต้องขุดไปอะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่พี่จะมาขุดสามไม้นี่แหละ
เครื่องบังเกอร์ต้องไปเครื่องบังเกอร์
เครื่องบังเกอร์ปั่นไว้อยู่หน่อยนึง
เกือบ 50แล้ว
บังเกอร์ 50แล้วใช่ไหม
น่าเกือบ 20 แล้ว
โอเค
เออคือน่าจะเกือบแล้วลองไป
เอ๋ระวัง มันไปหามึงเลย
ดูแล้วเห็นแล้ว มันไปหามึงอ่ะ
ไม่ใช่
เอาแค่50ก็พอมั้งเลยให้พี่หลิงมาจุดเลย
แต่ตอนนี้มันมาหากูละ
น่าจะถึงแล้วล่ะ มึงต้องมาเครื่องแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่อยู่รอแป๊บ กำลังจะถึงเครื่อง
แม่
บังเกอร์เหรอ
แม่มันมานี่แล้ว
ต้น ต้นเรือต้องหนีไปก่อน
บังเกอร์คือตรงไหนวะโอเค
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยส่งสัญญาณไปเนี่ย
มันเฝ้าเครื่องแล้วเนี่ย
ยืนเฝ้าเครื่องแล้วมันยืนเฝ้าเครื่องแล้วเอ้ยจุดเลยจุดเลยไม่มีแล้วไม่มีตัวแล้วนี่จุดเลยก็ได้นะ รอตีก่อนก็ได้อะรอก่อนก็ได้
อ่ะตีมา โอ้ตีแล้ว
ทางลับอยู่ โรงงาน
จัดก่อนเลย
บินแล้วนะบินแล้วนะ
เออไอ้นี่มันไม่หิ้วนะ
มึงอยู่ไหนเอ๋
ไม่หิ้วนะ
เอ๋มึงอยู่ไหน
ตัวผีหรือเปล่า ประตูบ้านเล็ก
ประตูบ้านเล็กกูส่งไปสองรอบแล้ว
โอ้โห เย็ดเคกูอยู่ประตูพระจันทร์เอ้ย
ก็ไม่ได้ว่ะ
กูอยู่
แม่น่าจะอยู่แม่น่าจะอยู่
มันหออยู่ใกล้ตัวมัน
อ๋อมาแล้ว
ผมอยู่หลุมอะ
กลับมาที่อยู่แล้ว
ตอนนี้ผมอยู่หลุมอะเอ๋
มันออกหลุมไม่ได้มันไม่อุ้มไอ้หอยก็เมื่อกี้มันไม่อุ้ม
ก็ถ้ามันอุ้มแล้วมึงออกได้ยัง
ได้เนี่ยเสมอวางละบินละ
สวย ออกได้
เออนี่มันนานจริงกว่าจะเปิด
เป็นเซอร์ก็นานเนาะเป็นฮันก็เร็ว
เออ
<laughs>